เด็กแล้วโอเค
ชัดๆหน่อย
ได้แล้วจ้า
ได้แล้วได้แล้ว
โอซีเพื่อนสาวจะนวด
มึงเห็นพุงกูแล้วมั้งนะ
คือเล่นวิดีโอไงที่ทำวิดีโอนั่นดิเออเออ ดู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 เพื่อนสาวนวด
สาวนวด
เพื่อนสาวนวดจะมาทองกันมานมอยู่ไหนเลย
ไม่ใช่เห็นนมกูเลย
จะถูกพอพอ
ไม่เห็น
พอดัดแล้วมันหายเจ็บไหม
ไม่มันก็มีช้ำอยู่
ฮะ
ยัง feel ช้ำอยู่นั่นแหละ
มันฟิวช้ำแต่ว่ามัน
เออเออ
เออ
แป๊บนะ
มันไม่แป๊บนะแต่ตอนตอนที่ยกข้างนี้มันแป๊บมาตรงนี้เลยเนี่ย
อืม เดี๋ยวมันก็ดีขึ้นแล้วยกขึ้น
แล้วตอนนี้มันเป็นยังไง
ตอนนี้มันก็ยังเจ็บอยู่
มันยังเจ็บไอ้ตรงนั้นน่ะนะ
หัวมันไม่หายทันทีหรอกเธอ
นี่แหละยังเจ็บอยู่เพราะมันเจ็บอยู่แล้วไง
เพราะว่ามันบวมไง
อืม
มันบวมใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้พี่ไปหาหมอ
อื มมันจะหายทันทีได้ยังไง
เอามันนี่มึงก็ถ่ายกูเหรอกู
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากอยากอยาก
กูถ่ายไม่ลงหรอกกูถ่ายมึงเลย
อยากดูความรู้สึกไงว่าจะแก้ยังไง
เนี่ยมันเจ็บเนี่ยนะเดี๋ยว
อืมอืม
นะ
อืม
เนี่ยดูสิเนี่ยถ้าพี่นั่งตรงๆอย่างเงี้ยมึงอยู่ถ่ายวิดีโอกูเอาด้วย
เออไม่เป็นไรกู
ไม่ใช่ถ้านั่ง
เออกูจะ
ต่อต่อวิดีโอต่อวิดีโอ
ถ้าไม่ถ้ามันทำมันก็จะไม่กดเยอะ
อืม
ต่อวิดีโอคนคนอะไร
เนี่ยเนี่ยมัน
คนอะไรว่ากลัวนวดไม่ใช่กลัวเข็ม
มันมันเหมือนกับไอ้ บวมอยู่ข้างใน เนี่ย
กลัวเลย
มันเหมือนบวมอยู่ในรักแร้
เดี๋ยวนะเจ็บนิดนึงอ่ะ
เออ
เสียงใครวะ
โอ้โหหมอนวด
ไม่นวดสูตรตายนะยา
ป้าขนาดฉันตัวใหญ่
มันเอาอยู่ไว้ย เอาอยู่ไว้หมอนวดตัวดูดูหมอนวดตัวนี้เดียวค่ะ
เป็นไง ฮะ อะไร
ไอ้เหี้ยไอ้หลอดเนี่ยมันชามาถึงนี่แหละมาทางนี้
มันชาแล้วใช่ไหมเขากดไล่ตรงนั้นอ่ะ
เออชา เออ
ดูคนดูคนคนนวดกับคน คนนอนนวดกับคนหมอนวด
ถ่ายมันคืนที่วิดีโอแล้ว
อ่ะจบแล้วค่ะจบแล้วค่ะไม่ใช่
ตามันปิดหมด